3 ราศีดวงดีหนี้หมด พ้นเคราะห์รับของใหม่ถูกใจกว่าเดิม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาฟังคำทำนายดวงชะตานะคะที่ในช่วงนี้นะคะ3ราศีในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็ในช่วงของการเข้าสู่เดือนสิงหาคมค่ะ เส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในปี 2567 นี้3ราศีนะคะที่ในปีนี้เนี่ยดวงของคุณกำลังมานะคะ หากคาดหวังสิ่งใดไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือว่าสิ่งใหญ่ๆนะคะ ด้วยความตั้งใจของคุณค่ะสำเร็จแน่นอนนะคะ อาจจะมีคู่แข่งมีอรินะคะเข้ามาในรูปแบบต่างๆอยู่บ้างค่ะ แต่ก็จะเป็นการเข้ามาแล้วก็ผ่านไป คุณผ่านมาได้ในทุกครั้ง และในครั้งนี้คุณก็ผ่านไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายชีวิตของคุณค่ะ จะประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นนะคะ ปรับระดับไปอีกเลเวล อย่าปล่อยให้สิ่งแปลกปลอมนะคะ หรือว่าปัญหาเข้ามาฉุดรั้งความตั้งใจของคุณโดยเด็ดขาด เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายไว้แล้ว ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เดินลุยไปข้างหน้า เพราะว่าดวงชะตาเปิดทางเปิดแสงสว่างให้กับตัวคุณแล้ว และเน้นย้ำให้เลือกคบคนที่มีมิตรภาพที่ดีกับคุณ เป็นคนที่จะคอยชี้นำเป็นแนวทางนะคะ เป็นคนที่คอยเติมแสงสว่างให้กับตัวคุณ หากมีใครนะคะที่เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นพลังงานลบ คอยฉุดรั้ง คอยสกัดนะคะ หรือว่าคอยดับแสงแห่งความหวังของคุณ ก็ให้รีบถอยห่างจากบุคคลคนนั้น ให้เลือกคบคนที่ดีนะคะ แล้วก็จะพาเราไปสู่เส้นทางที่ดีค่ะ ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะปีนี้ก็เป็นปีของคุณ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ กลยุทธ์กันอยู่บ้าง เพื่อเพิ่มช่องทางใหม่ๆ ในการที่จะสร้างรายได้ สร้างงานให้กับคุณนะคะ เป็นการพลิกชะตาสู่ความเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ ที่ไฟแรงดูดีนะคะ แถมมีเงินนะคะ เรียกได้ว่าเป็นดวงของคุณจริงๆค่ะ และ3ราศีที่ดวงดีหนี้หมดพ้นเคราะห์มีเกณฑ์จะได้รับของใหม่ที่ถูกใจกว่าเดิมก็คือ 1. ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ 2. ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ และอีกหนึ่งราศีนะคะก็คือราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ